รำวงมาตรฐาน เพลง ดอกไม้ของชาติ
ความหมายของเพลง ผู้หญิงไทยเปรียบเสมือนดอกไม้อันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย การร่ายรำด้วยการแสดงออกอย่างอ่อนช้อย งดงาม ตามรูปแบบความเป็นไทย แสดงให้เห็นถึงความเจริญทางด้านวัฒนธรรมของคนไทย นอกจากผู้หญิงจะดีเด่นทางด้านความงาม แล้วยังมีความอดทน สามารถทำงานบ้านช่วยเหลืองานผู้ชาย หรือแม้งานสำคัญระดับประเทศก็สามารถช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีไม่แพ้ผู้ชาย
อธิบายท่ารำ ท่ารำยั่ว มือซ้ายตั้งวงล่าง มือขวาจีบส่งหลัง เอียงศีรษะด้านเดียวกับวง ชายหญิงหันหน้าเข้าหากัน โดยชายก้าวเท้าขวาออกนอกวงรำก่อนคำร้องเล็กน้อย หญิงถอยเท้าขวาออกนอกวงรำเล็กน้อย ก้าวซ้ายเป็นจังหวะที่หนึ่ง ก้าวขวาเป็นจังหวะที่สอง แล้วจรดส้นเท้าซ้ายสองครั้ง เป็นจังหวะที่สามและสี่ เท้าซ้ายถอยหลังเป็นจังหวะที่ห้า พร้อมทั้งเปลี่ยนเป็นมือขวาตั้งวงต่ำ มือซ้ายจีบส่งหลัง ศีรษะเอียงขวา รำเช่นนี้ไปจนจบเพลงค่ะ
ประวัติเพลงรำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐาน เป็นการแสดงที่มีวิวัฒนาการมาจากรำโทน มีผู้รำทั้งชายและหญิง รำกันเป็นคู่ ๆ เป็นวงกลม โดยจะมีโทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ลักษณะการรำและร้องเป็นไปตามความถนัดของชาวบ้าน มุ่งเน้นที่ความสนุกสนานเป็นสำคัญ การรำชนิดนี้ใช้โทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ จึงเรียกการแสดงนี้ว่ารำโทน ต่อมาปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด รัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของการละเล่นรื่นเริงประจำชาติ และเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย จึงได้มอบหมายให้กรมศิลปากรปรับปรุงรำโทนใหม่ให้เป็นมาตรฐานมากขึ้น มีการแต่งเนื้อร้องทำนองเพลง และนำท่าร้องจากเพลงแม่บทมากำหนดเป็นท่ารำเฉพาะของแต่ละเพลงอย่างเป็นแบบแผน
รูปแบบและลักษณะการแสดง รำวงมาตรฐาน เป็นการรำหมู่ประกอบด้วยผู้แสดง แปด คน ท่ารำประดิษฐ์ขึ้นจากท่ารำมาตรฐานในเพลงแม่บท ความสวยงามของการรำอยู่ที่กระบวนท่ารำที่มีลักษณะเฉพาะในแต่ละเพลงและเครื่องแต่งกายไทยในสมัยต่างๆ รวมทั้งรูปแบบการแสดงในลักษณะการแปรแถวเป็นวงกลม การรำแบ่งเป็นขั้นตอนต่างๆ ได้ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ผู้แสดงชายและหญิงเดินออกมาเป็นแถวตรงสองแถว หันหน้าเข้าหากัน ต่างฝ่ายทำความเคารพด้วยการไหว้ ขั้นตอนที่สอง รำแปรแถวเป็นวงกลม ตามทำนองเพลงและรำตามบทร้อง รวมสิบเพลง โดยเปลี่ยนท่ารำไปตามเพลงต่างๆ ขั้นตอนที่สาม เมื่อรำจบบทร้องในเพลงที่สิบ ผู้แสดงรำเข้าเวทีทีละคู่ ตามทำนองเพลงจนจบ